สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำสไลม์นะคะเป็นสูตรโคลาโซดานะคะนี่ก็คือตัวอย่างนะ นี่ตัวอย่าง ก็จะครึ่งจริงนะคะจะยืด คือมันจะเป็นฟองโซดา ค่ะก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
อันดับแรกนะคะก็คือกาวใสนะ อันนี้คือเราใส่ไปแล้วนะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะก็คือไม้พาย อันดับที่สามก็คือเป็นยาสระผมอะไรก็ได้ที่เป็นสีใสนะ ที่เป็นใสสีอะไรก็ได้ แล้วก็อันดับที่สี่นะคะคือน้ำยาทำสไลม์อันนี้คือเรา ใช้กลีเซอรีนบอแรกซ์หนึ่งส่วนต่อน้ำสี่ส่วนนะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนกับกลิ่น โคลานะคะ นี่ โอเค แล้วก็อันดับสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็น อะไรก็ได้ที่แบบว่าสามารถทำให้เป็นแบบเป็นโฟมได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใส่กาวลงไปนะ เป็นกาวใส แล้วก็จะใส่เป็นขี้เลอีลงไปนะคะ แค่นิดเดียว แค่แบบว่าให้มันเป็นฟองนะ ก็จะทำให้สไลม์ของเรานะคะมุกได้ ทำให้มันดูมุกมุกลงไป ใส่ลงไปพอประมาณไม่ต้องเยอะมากค่ะ แล้วก็คนนะคะ ค่ะ ก็แล้วก็ให้เราใส่แชมพูของเราลงไปนะคะ ที่เป็นสีใส จีดิมจีดิม โอเคค่ะ แล้วก็ทำการคนให้มันเข้ากันนะคะ ชึบ อุ้ยกล้องสั่น ค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่เป็นสีนะคะ เป็นสีผสมอาหารก็ได้ ของเราจะใส่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไป สักนิดนึง แล้วก็ดูก่อนว่ามันได้สีที่เราต้องการหรือยัง ค่ะ ก็คนเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เป็นสีแบบโคลา แล้วก็จะใส่เป็นกลิ่นนะคะ นี่เลยเป็นกลิ่น ไป โอ้ไม่เป็นไร ก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งฝาแล้วกัน เอ้ยครึ่งฝาค่ะ จะได้ไม่เปลือง ไอ้อีกแล้ว ต้องขออภัยด้วย ค่ะ แล้วก็คนนะคะ ค่ะ ก็คนทั้งสองอย่างให้เข้ากันแล้วนะคะ นี่คือเราแอบไปใส่สีเพิ่มมานิดนึงนะ โอเค แล้วก็มาถึงนาทีระทึกกันแล้วค่ะ เราก็จะใส่น้ำยาทำสไลม์ของเราลงไปนะคะ แต่ว่าเราขอเลือกใช้เป็นน้ำยากลีเซอรีนบอแรกค่ะ ก็จะใส่ลงไปในฝา นี่คือเราใส่ไปนิดนึงก่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไปชึบ เท่านี้นะคะ แล้วก็เริ่มคนกันเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำต่อกันได้ นี่ค่ะ มันก็จะแบบว่าเริ่ม จะจับตัวเป็นก้อนแล้ว ก็คนแรงๆก็ได้นะ ยังไงมันก็เป็นฟองอยู่แล้ว ก็จะคนไปจนกว่าเราคิดว่ามันน่าจะได้เป็นแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำยาสไลม์ไปอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็ก็จะใส่ไปอีกฝาหนึ่งนะ แล้วก็คนค่ะ มันก็จะมีลักษณะเหมือนอึ <laughs> คือสีน่าจะอ่อนไปนะ แต่ว่าไม่เป็นไร มันก็จะเหมือนช็อกโกแลตนะ แต่ว่าเราใส่กลิ่นโคลาลงไปแล้ว เอ้ย ก็จะคนยากหน่อยช่วงนี้นะคะ เราก็จะเอาที่ติดขอบๆนะคะ ให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราขอไปคนก่อนนะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็คนไปทั่วแล้วนะ มันก็เหมือนจะไม่ติดแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนนวดกันนะคะ ก็ให้เราหยิบขึ้นมา มันก็จะแบบว่าติดมือนิดๆนะ ก็คือเอามานวดแบบนี้ให้มันคุ้นชินกับมือเรา สูตรนี้นะคะ พอทำเสร็จแรกๆมันก็จะฟูๆนะ แต่พอแบบว่า สองสาม วันหรือเป็นสัปดาห์อะไรอย่างนี้มันก็จะหายฟู แล้วก็จิ้มฟินมากขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหม จิ้มฟินมากเลย แล้วก็กลิ่นหอม ก็จะได้ฟีลแบบว่าเหมือนโคลาเลยนะ ก็จะเป็นฟองโซดาแบบนี้ แผลได้บางมากด้วย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม subscribe channel เราด้วย ปานชนกอุ้ม channel นะคะ อย่าลืมสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับสไลม์โคลาเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวให้ดูนะ บ๊ายบายค่ะ